ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไฟต์การ์ดสุดเทพ ชิงแชมป์โลก ห้า เส้น ยิ่งใหญ่ถูกใจคอมวย ONE Championship ร่วมกับ U-NEXT แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของญี่ปุ่น จัดการแถลงข่าวประกบคู่มวยหยุดโลกในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ โดยศึกนี้จะมีการเดิมพันชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มากถึง ห้า เส้นเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มีการประกาศโปรแกรมแข่งขันออกมาล่วงหน้า สอง คู่ คู่เอกเป็นการดวลกันระหว่างทาเครุเซกาวะซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งขวัญใจเจ้าถิ่น พบกับรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ไฟท์ห้า ยก ร่วมด้วยอีกหนึ่งคู่ชูโรง เป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE MMA รุ่นฟลายเวทที่ว่างลงระหว่างอาเดรียโนโมราเอสอดีตราชันของรุ่นนี้ชาวบราซิล พบกับคู่ปรับเก่ายูยะวากามัสึนักชกเจ้าถิ่นที่เคยประชันเดือดกันมาแล้วเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดมีการประกาศคู่ชกเดิมพันเข็มขัดแชมป์โลก ONE เพิ่มเติมรายการนี้แบบเต็มอัตรา ซึ่งมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ โดยคู่แรกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทและมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจะเปิดศึกรวบเข็มขัดกับคู่ปรับเก่านาบิลอานานแชมป์โลก ONE มวยไทยเฉพาะกาลรุ่นเดียวกันที่เพิ่งคว้าเข็มขัดเฉพาะกาลมาครอง จากการเอาชนะ ที เค โอ นิโก้คาเรโรจากสกอตแลนด์ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเดือนมกราคม โดยผู้ชนะไฟต์นี้จะได้ชื่อเป็นเจ้าบัลลังก์ของรุ่นนี้อย่างไร้ข้อกังขา คู่ต่อมาตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทที่เพิ่งผ่านการป้องกันบัลลังก์มวยไทยครั้งที่ สี่ เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จากคู่ปรับเก่าซูเปอร์บอลในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เตรียมคืนสังเวียนเพื่อลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลก สอง กติกาคนต่อไปในศึกชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลโดยจะพบกับมาซาอากิโนอิรินักชกซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นอดีตแชมป์ เค วัน ที่เพิ่งกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกัน อีกคู่ที่แฟนกีฬาทั่วโลกต้องจับตาเป็นการเปิดศึกของ สอง อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทระหว่างโจนาธานเดเบล่านักชกมากฝีมือจากอิตาลีพบกับ สาม เอ ไก่ย่าง ห้า ดาว จอมสาดแข้งรุ่นใหญ่โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพัน นอกจากนั้นยังมีการยืนยันแล้วว่าคานะโมริโมโตะซูเปอร์สตาร์สาวจากญี่ปุ่นจะได้รับโอกาสขึ้นไปท้าชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทจากเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มซึ่งคู่นี้น่าจับตามองไม่น้อยเพราะตัวของเพชรจีจ้าหายไปจากสังเวียนพักใหญ่เพราะมีปัญหากับค่ายเก่าไม่เพียงเท่านี้ยังมีการประกบคู่มวยสุดเดือดของนักสู้ยอดฝีมือชาวญี่ปุ่นอีกถึง สี่ คู่ โดยอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทฮิโรกิอากิโมโตะจะดวลเดือดกับอดีตแชมป์โลก ONE MMA รุ่นแบนตัมเวทชาวบราซิล จอห์นลีนิเคอร์ที่จะข้ามสายมาบู๊แหลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทเป็นครั้งแรกร่วมด้วยมารัตกรีกอเรียนอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งสามสมัยจากอาร์เมเนียขอท้าชนของแรงอย่างคาอิโตะโอโนะแชมป์ชูตบ็อกซิ่งและไรส์ที่จะมาโชว์ฝีมือบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท ขณะที่รักเอราวัณอดีตแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินีเตรียมขึ้นชกไฟท์สุดสำคัญในชีวิตพบกับนาดากะโยชินาริน้องใหม่ดีกรีแชมป์โลกมวยไทยเวทีราชดำเนินสามรุ่นและกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆชนิดหาตัวจับยากจะมาเปิดตัวครั้งแรกในการแข่งขันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทส่วนสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งเจ้าของหมัดเขวี้ยงควายอันลือลั่นจะเปิดศึกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์กับริวเซอิคูมางาอิแชมป์โลกอิสกา เค วัน ที่จะมาเปิดตัวในรายการนี้เช่นกัน ทั้งนี้ชาตรีศิษย์ยอดธงประธานและ ซี อี โอ ของ วัน แชมเปี้ยนชิพ ได้กล่าวตอกย้ำถึงความยิ่งใหญ่ของศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ว่าคนทั้งโลกกำลังรอการเผชิญหน้าของนักชกระดับเมกาสตาร์อย่างทาเครุและรถถังซึ่งเชื่อว่าจะเป็นรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกที่มีผู้ชมสูงสุดตลอดกาลในญี่ปุ่นและ ONE ยังเตรียมจัดซุปเปอร์ไฟท์อีกหลายคู่ในอีกหลายปีข้างหน้ารวมถึงมีศึกใหญ่จ่อคิวระเบิดความมันอีกมากมาย และนี่ก็คือไฟท์การ์ดสุดเทพของศึกใหญ่ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จะมีขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ โดยเวลานี้ยังไม่มีการยืนยันว่าแฟนหมัดมวยชาวไทยจะได้รับชมกันแบบฟรีๆ หรือต้องจ่ายเงินแบบ Pay-per-view เพื่อรับชมการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้